อ่ะ เริ่ม
สวัสดีชาวช่องกับผู้ติดตามอีก ห้าสิบ คน เฮ้ยไง
<laughs>
วันนี้มาตีที่สนาม golf อยุธยานะครับ ครับ โอ้ ซ้ายเกินไป อ่ะ กระเด้งออกมา
เด้งออกมาเลย
โอเค กระเด้งออกมาเลย รอดเฉย
<laughs>
ครับ โอ้ เข้าก่อน โอ้โห ท็อปเต็มลูก โอ้ โห เบา เกิน สวยเลย ครับครับ นี่นอกเมืองนะ นอกเมืองสงบดี บางวันคนไม่ค่อยเยอะเนี่ยก็ตีสบายๆ หัวซ้ายขวา ธงอยู่ด้านขวานู่นเหรอครับ อ๋อ ด็อกเล็กขวานะครับ โอเค สวย
อืม
อ่า ได้อยู่ ต้องผ่านช่วงตรงกลางไป ตรงกลาง ซ้ายน้ำขวาน้ำ ซ้ายน้ำขวาน้ำ อ่า
อืม
ท็อปไปไหนเนี่ย โอเค
ดี
นะครับ สิบ ร้อยสิบหลาตรงนี้ หรือเก้า สาย ตกทรายหรือเปล่า
ทราย
อุ้ยหัวทราย
ทราย ทรายเต็ม
โอเค
ๆ เลย <chuckles>
ทรายเต็มเต็ม โอเค โอเค ขุดออกมาก่อน ไม่ได้แรงไป โอเค เออ โอเค ครับ โอเค ครับ อันนี้หลุมพาสามตีประมาณร้อยสามสิบนะ อุ้ย <laughs>
อืม
ทะลุไหม โอ้ ทะลุ
อ๋อนี่
ลบขวาหน่อย วิวตรงนี้สวยนะ
สวยนะ ในกล้องสวยมาก
เออ ที่นี่สวยเขาว่า โอ้โหยังไม่พอ อ๋อ โอเค ไม่เป็นไร ขอบคุณครับ อุ้ย
โอ้
เต็มแรงแล้วก็ อุ้ย ตกไหม อุ้ย กระเด้งออกนอกซ้าย จริง
อยู่ไหนอะ
โดน
ลงทรายนู้นเปล่า? <laughs>
นี่ขอบคุณครับ ชิปจากทรายมาใกล้เลยลูกนี้ ใกล้จนตกใจ <laughs> ก็ออกขวา ได้อยู่ ร้อยแปดสิบหลานะ ตอนนี้ ธงอยู่ที่ทางนู้น ที่รักเห็นธงไหมจากฝั่งนี้ ในกล้อง
เห็นอยู่ เห็นอยู่
โอเค
ขวา
อู้ เหมือนจะไม่ดีแต่ก็ดีอยู่
อุ๊ยเลี้ยวลงอยู่นะ
อ่ะ หลุดไปนิดนึง อุ้ย หายไปนิดนึงเหรอ อ่ายังดี โอเคครับ ครับ <laughs> ตีแย่กว่าไฮบริดอีก ประมาณนี้ อ่ะเอาไปนิดนึง เอ่อโอเคขอบคุณครับ ร้อยหกสิบ
อ๋อธงส้มนั้นเลยเหรอ
ใช่ ต้องตีเหล็กห้า ตีให้เข้าด้วยนะ ไม่เข้าก็คือตกน้ำชัวร์ โอ้โห ออกขวาจัด ตกน้ำปะเนี่ย <laughs> โอเค เข้า อุ้ย นิดนึง ขอบคุณครับ ยังไงกับหลุมนี้ เฮ้ย
อุ้ย
โอ้
สุดยอด
แย่ทั้งหลุม ดีช็อตสุดท้ายเฉย ขอบคุณครับ
<laughs>
<laughs> โอ้โห ตีเต็มแรงเลยอ่ะ อ่า ชนต้นไม้
ไม่เป็นไรค่ะ
ได้อ่ะ
เดี๋ยวมันจะมีช่องออกอยู่ตรงนู้นใกล้
โอเคครับ อันต้นไป โอ้โห
ๆใช่ซ้าย ซ้ายหน่อย
ถ้าเราตีเก่งอย่างนั้นไม่น่ามาตรงนี้ <laughs> ได้
เราตี
เท่าไหร่ดีพี่
ตีร้อยห้าสิบไปเลยค่ะ
อ่า โอเค ร้อยห้าสิบก็เหล็ก เจ็ดเหล็ก หกก็ได้ครับ เผื่อเผื่อไป เพราะว่าตีเนินๆแบบนี้ โอ้โห อยู่ไหนอะ อุ้ยทะลุเหรอ โอ้ นี่ครับ โดนดีเกินเบอร์ โอ้โห โอ้ย เดี๋ยว ถ้าไม่ตรงหลุมเรียบร้อย
แรงมากเลย
เออ ตอนนี้ลมแรงมากเลย สวย ต้องอย่างนี้แหละ อ่า เข้าแฟร์เวย์สวยๆ เออ พาสี่ พาสี่ ท่ามกลางลมและฝนที่จะมา ซ้ายมีทราย ขวามีน้ำ ปักธงหน้า เราตีไปทางซ้ายดีกว่า เซฟน้ำไว้ก่อน อุ้ย โอ้ยจะไหลออกไปเนี่ย ไม่เป็นไรแล้ว โอเคครับ โอ้ยซ้ายไปหน่อย เข้า เข้าใส่ โอ้น้ำหนัก น้ำหนักดีเลย
เอาไหลลงทราย
โอ้
สวยลงเลย
เฮ้ย
เฮ้ยลงจริงอ่ะ เบอร์ดี้
ไงหน่อย โอ้โห ได้ดั่งใจ ต้องอย่างนี้ ใส่ไหม เกือบ ได้อยู่ ไหลไหม ไหลลงไป โอเค เผื่อไว้ ชืบ เย้ ครับ นะครับ อืม สวย นึกว่าพัด <laughs> จะเหรอ อ่า โอเค ครับ อืด เอ้ย อีกนิดนึง เกือบแล้ว
เฉียวเฉียวอยู่
เฉียวเฉียว ไม่เป็นไร วันนี้ได้ช็อตเท่แล้ว วันนี้ชิปจากทราย จากทรายขึ้นสวยๆ สองช็อตเลย <laughs> หลุมสิบหก
เราเล็งธงได้เลยนะคะ
สองร้อยสามสิบ เลยเหรอ ครับ
อา ดีตรง ขวาไปนิด อา ได้อยู่ เฮ้ย <chuckles> พ้นน้ำไหม?
เราตีคนเยอะค่ะ
โดนเข้าน้ำ ไอ้เข้าไดวอร์ดเต็มเต็มเลย เฮ้ยเฮ้ย อุ้ย
เฮ้ย สวยตรงเลย สวยเลยเปีย เยี่ยม อุ้ย สวยสวยสวย จะลงทรายหรือเปล่าโอ้ยไม่ลงด้วย เอ้ย ดี
ได้ดั่งใจ
นี่ไป <laughs> เฮ้ย
ฟอร์มมาฟอร์มมา เข้าไหม
ข้ามไปสิตกทราย
เฮ้ย อ้าวแล้วดีค่ะ
อุ้ยเข้าไหมเนี่ย
เฮ้ย อืม เออ